สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่ใน Roblox Squid Game ซึ่งเราได้เป็น โอ้เปิดมารอบแรกก็ได้เป็นคนแบบผู้คุมเลยเหรอ คือผู้คุมนี่มันจะรอดไปถึงตอนไหนไม่เคยเป็นเหมือนกันนะทุกคน ซึ่งมันเป็นบทใหม่ ที่แบบมีคนแบบแหกกฎแล้วก็โดนยิงต่อ โอเคเราก็ต้องคอยคุม ใครใครเอ้ย ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีอุ้ย ตายซะถ้าใครจะผิดกฎจะโดนยิงนะ ถ้าใครขยับต่อมันจะมีลูกศรขึ้นมาบนหัวนะทุกคน แล้วก็จะตายนะอันนี้พาชมีผัก โอ้ยผัก แกล้งได้เหรอ โอ้ยทำไมผักพวกคุณแบบนี้อ่ะเฮ้ย ด่านแกะน้ำตาล ใครแกะผิดโดนยิง ถือปืนแล้วถือปืนรอแล้ว เราก็จะดูจากที่สูงแล้วกันนะว่าใครทำผิดนี่ที่สูงแล้วเหรอ เอาแล้วเอาแล้วเอ้ย แตก แตก แตกแตกใครทำแตกจะโดนยิงนะใครทำแตกจะโดนยิงนะ ยิงเลยดอกเข้าใจไหม ใครใครอีกว่ามาว่ามา ว่าไปว่าไป ใครทำไมเจ้ายังไม่เสร็จ เจ้ารูปวงกลมเองนะทำไมเจ้ายังไม่เสร็จล่ะ และผ่านกันเยอะเลยนะผ่านกันเยอะเลยนะผักเลย ผักเลย ผู้คุมแก้คนผู้คุมแก้คนผู้คุมคนเดียวคนเดียวคนเดียวไปแล้วไปแล้วไปแล้วเสื้อผู้คุมเท่หรอเสื้อผู้คุมเท่หรอ เอาแล้วเอาชีวิตรอดเรามีปืนเราต้องอยู่ในนี้เท่านั้น เรา เราออกไปได้ด้วยเหรอ เราอยู่ในนี้ปลอดภัยอือเราอยู่ในนี้เราจะไม่โดนตี แล้วเรายิงคนอื่นได้ปะ ยิงไม่ได้แล้ว เราอยู่ในนี้ปลอดภัย โอเคเราจะดูทุกคนตีกันมีไม้เบสบอลด้วย เราให้ตีกันเหรอโอ้ยไฟดับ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 ไม่จ่ายค่าไฟหรือไงที่นี่อ่ะ ที่นี่ไม่จ่ายค่าไฟอ่ะทุกคนทำไมอ่ะ ไม่เป็นคนแบบนี้ เออทำอะไรอ่ะ ผมผมไปดูทำอะไรถือไม้เล่นไปก่อนนะครับผม อ๋อแบบนี้นี่เองขอให้สนุกนะ อืมเต้นยังไงอ่ะเออเออ ใครจะอยู่ใครจะไป เตรียมตัวดูได้เลยนี่ก็เต้นไม่เลิกนี่ก็เต้นไม่เลิก เต้นไปถือปืนไปบ้า บ้าบอ ประสาทหลอนแล้วล่ะหยุดเต้นเถอะหยุดเต้น ผู้คุมโดนตี โอเครอดแล้ว เราผ่านทุกคนเราผ่าน เพราะว่าเราเป็นผู้คุมไงเราก็ผ่านอยู่แล้ว ซึ่งผู้คุมไม่รู้จะไปถึงด่านไหนนะ
Nope.
โอ้ยด่านนี้เราต้องร่วมเล่นกับผู้ประทุบทุกทุกทุกกับ ประสบอุทกภัยเออ Every is game you win the water toxic and hot so swimming it it
Nope.
in it we are back for โอเค good luck ขอให้โชคดี ขอให้โชคดีนะ เออเหมือนโชคร้ายยังไงไม่รู้อะ กระโดดแบบโปโป้ หน้าตาเด็กๆแต่เล่นอย่างเป้า มีคำทำนายในการเล่นดนตรี มันเป็นเตะกระเตะเปเปปีกระจา พอแล้ว เย่ผู้คุมก็ผ่านนะ ผู้คุมก็ผ่านนะ ผู้คุมไม่ได้โกงนะ ผู้คุมไม่ได้โกงนะ วิ่งมาเลย ผู้คุมวิ่งมาเหมือนกันนะ เหนื่อยเหมือนกันนะ ปวดนิ้วเหมือนกันนะ ปวดนิ้วเลยตอนนี้ปวดนิ้วไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะ ปวดนิ้วนะ ปวดนิ้วสุดๆเลยนะ นี่ เธอเธอเอาหนังสือมาโปะหัวใช่ไหม
อ๋อ เป็นแฟชั่นใหม่อ่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ทำไมเธอตัวสูงจังอะ
ฉันกินนมตา มาโลอะ
มาโรคืออะไรอะ
Nope.
มาโลก็นมของ ยีราฟไง
อ๋อ นมของยีราฟ โอเค ไปดีกว่า ไม่ยุ่งกับนางดีกว่านะ นางเหมือนสมองรถเรือนไปแล้วอะ นี่เธอ เธอพกตัวอะไรมาด้วยอะ อม ฉันพก ตุ๊กตา snowman มาด้วยอะ ทำไมเสียงเธอใหญ่จังเลย อ้าวเธอ คืออะไร อันนี้คืออะไรเอ่ย
Nope.
อ่า เราต้องช่วยข้างบนเหรอ เล็งไว้กันลายเล็งไว้กันลายเล็งไว้กันลายอี อี อีเนี่ยเขาดึงกันละ เขาดึงกันละ ปั๊บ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 เอ๊ะเอ๊ะปั๊บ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  ปุ๊บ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  ตาย เราเจอทีมที่ชนะแล้วใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้วฮะ เราเจอทีมที่ชนะแล้วฮะ
ไม่เสียงนายไม่เหมือนตัวแรกเลยอะ
อ๋อผมลืมเสียงไปแล้วฮะ
อ๋อโอเคลืมเสียงก็ลืมเสียง <laughs> เริ่มบ้าแล้วล่ะ อุ้ย เรามาอยู่ข้างล่าง ทำไมไม่ทางที่ดีๆให้เราอยู่แล้ว
Nope.
น่าสงสาร เราคนตกมา เราคนตกมา เราคนตกมาแล้วก็ยิง เราคนตกมาแล้วก็ยิง เราคนสุดท้ายแล้ว ยิงไปเลย แต่มีคนรอดไหมนะ ตาย เย้ผู้คุมชนะเอ้ผู้คุมชนะ เราชนะแล้วอ้าว เราชนะแล้ว
Wow.
เดี๋ยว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 เอาผู้คุมมาตีกันเองจริงดิ มันไม่มีคนรอดชีวิตแล้วไง เอาไว้ตีกันทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจ เป็นยังไงบ้างกับคลิป Roblox Squid Game ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ถ้าผลตอบรับดีจะมี part สองนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก